สวัสดีค่ะทุกคนดารินนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาหาคำตอบกันในหัวข้อจัดฟันใส vs จัดฟันเหล็กว่ามันต่างกันยังไง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะเวลา ข้อดีข้อเสียของการจัดฟันแต่ละแบบ การจัดฟันแบบไหนเหมาะกับใคร และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายในการจัดฟันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ โดยถ้าพูดถึงระยะเวลานะคะ ระหว่างการจัดฟันใสและจัดฟันเหล็กเนี่ย การจัดฟันใสจะใช้ระยะเวลาที่สั้นกว่าค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ 6 เดือนในเคสที่ง่ายนะคะ และ 1 ปีขึ้นไปในเคสที่ยากค่ะ ส่วนการจัดฟันเหล็กเนี่ยจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 1-3 ปี โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2 ปีถึง 2 ปีครึ่งค่ะ การจัดฟันใสนะคะ ใช้ระยะเวลาที่สั้นกว่า เนื่องจากว่าเป็นการเคลื่อนที่ของฟันเฉพาะจุด ไม่รบกวนฟันซี่อื่นค่ะ ส่วนการจัดฟันแบบเหล็กนะคะ จะเป็นการเคลื่อนที่แบบรางรถไฟ ถ้าสมมุติว่าเราดึงฟันหนึ่งซี่เนี่ย ก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ทั้งแผงทำให้บางทีเราต้องกลับมาแก้ปัญหาทีละจุดใหม่ค่ะ ข้อดีของการจัดฟันแบบเหล็กนะคะ อย่างแรกเลยเนื่องจากว่าเป็นเครื่องมือชนิดติดแน่นค่ะ ไม่ต้องคอยถอดเข้าถอดออกนะคะ แล้วก็สามารถช่วยปัญหาได้มากๆสำหรับคนที่ขี้ลืมค่ะ 2 ก็คือมีสียางให้เลือกหลากหลายนะคะ ในเด็กและก็วัยรุ่นเนี่ยน่าจะชอบเป็นพิเศษ 3 ก็คือสามารถแก้ไขปัญหาฟันได้ดีกว่า ในกรณีที่ต้องมีการหมุนฟันหรือว่ายกฟันควบคู่กับการจัดฟันค่ะ ข้อเสียของการจัดฟันแบบเหล็กนะคะหนึ่งเลยก็คือต้องมีการดูแลรักษาเป็นพิเศษค่ะ บางทีอาจจะมีเศษอาหารนะคะ ไปติดตามซอกเหล็กหรือว่าซอกฟัน 2 นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารค่ะ บางทีนะคะ ถ้าเรากัดของแข็งมากเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้เหล็กหลุดนะคะแล้วก็ไปทิ่มกระพุ้งแก้มเกิดบาดแผลค่ะ 3 นะคะ ต้องเข้าพบทันตแพทย์ในทุกๆเดือนค่ะ และข้อ 4 นะคะ ในกลุ่มคนที่แพ้โลหะหรือว่าจะพวกนิกเกิลนะคะ ก็ไม่สามารถจัดฟันชนิดนี้ได้ค่ะ ค่ะ ข้อดีของการจัดฟันใสนะคะ อย่างแรกเลยก็คือใช้การสแกนฟันแบบ 3 มิติค่ะ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบพิมพ์ฟันค่ะ ข้อ 2 นะคะ เราสามารถเห็นผลลัพธ์คร่าวๆได้เลยว่าหลังจัดฟันเนี่ย ฟันเราจะมีการเรียงตัวแบบไหนนะคะ 3 นะคะ แทบจะมองไม่เห็นเครื่องมือจัดฟันค่ะ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้สังเกตดีๆนะคะ ก็เหมือนฟันธรรมชาติเลย ข้อที่ 4 ค่ะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะรับประทานอาหารแปรงฟันหรือว่าใช้ไหมขัดฟันเนี่ย ก็สามารถถอดเครื่องมือออกได้ค่ะ ส่วนข้อที่ 5 นะคะ ก็คือเราไม่ต้องเข้าพบทันตแพทย์ในทุกๆเดือนค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ อาการเจ็บปวดเนี่ยจะน้อยกว่าการจัดฟันแบบเหล็กค่ะ เพราะว่าไม่ต้องดึงฟันนะคะ แต่ก็จะมีอาการตึงๆอยู่บ้างค่ะ ส่วนข้อที่ 7 นะคะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาค่ะ ก็สามารถส่งรูปมาเพื่อประเมินฟันก่อนได้ค่ะ ข้อเสียของการจัดฟันแบบใสนะคะ เนื่องจากเป็นเครื่องมือชนิดถอดได้ค่ะ หากเรานะคะไม่มีระเบียบวินัย ไม่ใส่เครื่องมือตามระยะเวลาที่กำหนด 22 ชั่วโมงต่อวัน หรือว่าไม่เปลี่ยนเครื่องมือเมื่อถึงเวลาที่กำหนดเนี่ย ก็จะทำให้การเคลื่อนที่ของฟันค่ะ ไม่เป็นไปตามแผนการรักษาค่ะ การจัดฟันแบบเหล็กนะคะ จะเหมาะสำหรับเด็กหรือว่าวัยรุ่นมากกว่าค่ะ เนื่องจากว่ามีสียางให้เลือกหลากหลายนะคะ แล้วก็มีสีสันสดใสค่ะในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นแฟชั่นชนิดหนึ่งค่ะ ส่วนการจัดฟันแบบใสนะคะ จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสุภาพค่ะ คนที่ทำงานหน้ากล้องทำงานในวงการบันเทิง หรือว่าผู้ประกาศข่าวค่ะ เพราะว่าสามารถใส่ขณะทำงานได้นะคะ แล้วก็มองไม่เห็นเครื่องมือจัดฟันด้วยค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะพบว่าการจัดฟันใสเนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงก็เลยไม่กล้าไปปรึกษาหรือว่าไม่กล้าเข้าไปทำแต่ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ ทางบางกอกสมายนะคะก็มีโปรโมชั่นพิเศษ แค่ใส่รหัสโค้ดดารินก็รับส่วนลดไปเลยค่ะ ทั้งจัดฟันใสแล้วก็จัดฟันเหล็กนะคะ ราคาเริ่มต้นเท่ากันที่ 39,000 บาทค่ะ
ทำไมถึงมาที่ Bangkok Smile Clinic อะคะก็คือว่าที่เนี่ย บริการมั่นใจแล้วก็ได้มาตรฐานแน่นอน แล้วก็ทุกอย่างสะอาดมากๆพนักงานทุกคนก็ต้อนรับดีมากเลยค่ะ มีน้ำมีอะไรให้ตลอดเลย
คุณหมอที่นี่น่ารักมากค่ะ คอยช่วยดูทุกอย่างเลยจริงๆ และคอยดุเชอด้วย <laughs> บางทีก็มีความดื้อบ้าง <laughs> หรือขี้เกียจบ้างอะไรอย่างนี้เพราะคุณหมอก็จะคอยช่วยตลอดเลยคุณหมออมพรเชิญคุณหมออมพรก็ คอยดุแล้วก็ คอยบอกว่าต้องเพิ่มตรงนี้นะ ต้องขัดตรงนี้นะ แล้วก็คอยดูว่ามันสบกันหรือยัง ยังไม่สบกัน แล้วก็คุณหมอก็ทำเพิ่มให้ด้วยถ้าเกิดว่ายังไม่ดีพอ ไว้ใจได้ง่ายมาก คือหนูก็คือแค่ทำตามที่คุณหมอบอกอะ <laughs>
ก็แนะนำจริงๆก็เชอก็มาทำที่นี่ก็ happy นะ happy มากด้วย <laughs> รวมถึงมีหลายสาขาด้วยกันน้องๆเชอก็กระจายกันไปหลายสาขาที่เข้าไปดูแลเรื่องฟันอยู่เหมือนกันค่ะ มั่นใจได้